สวัสดีครับ สวัสดีครับ พาชมแดนเซอร์ อะไรนะพรพิไลแดน
อันพี่ไรพันพี่ไรเนี่ย
พันพันหรือพร
พันพัน
อันนี้พูดหัวหน้าทีมโอ้
สวัสดีค่ะ
เบิ่งแต่หัวหน้าทีมบท
ก็เรียบร้อย
บ่เกี่ยวกับว่า <laughs> เรามาดูการเปลี่ยนชุดของ
ค่ะ
พันพิไลแดน เสือเอินพรเนี่ย
เซฟอันเนี้ย
เตมยาเตมยาเดี๋ยวถามซื้อกันเด้อบัดนี้อันอันนี้น้องยังครับ
น้องเตยค่ะ
น้องเตย น้องเตย โอ้ น้องเตยพรพิไลอ่ะอันนี้น้องอะไรครับ
น้องพัน น้องพัน
น้องพัด น้องพัด
น้องหลิงค่ะ
น้อง
ลิง
ลิน
ลิงงองูค่ะ หลิง
ลิง
ลิง ลิง
<laughs> ลิง โอ้ ลิง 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 เอาอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอันอันนี้ อันนี้น้องยังครับ
นกค่ะ
น้องโน้ตน้องโน้ตคุณคุณคือยังอยู่โบบีเอ้ยคือยังโบแดนไหม <laughs> เอามาสิเปลี่ยนสูทให้เบิ้งเนี่ย ให้ไอ้หูดซอยบ่ ไม่ไม่ไม่นี่ไอ้สิไอ้สิหูดให้ ไอ้สิหูดให้ไอ้สิหูดให้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเปียก
มันเปียกไง
คือเป็นตะกุยเถอะ
หนูซักกี่ดอกตัวหนูหอมอยู่
ซักบ่เนี่ย
ซักอยู่ค่ะหนูหอม
โอ้เป็นตะกุยเถอะสุดแล้วบ่เนี่ย
พอแล้วค่ะพอแล้วได้ละ
สุดแล้วบ่ครับโอ
ได้แล้ว
้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ครับผม
โอ้ยอย่าโซ่สละ
เอาคือกินน้ำชา
ดื่มชาค่ะ
โอ้น้ำชาโอ้ยผมบ่ค่อยถนัดปานใดเด้อครับ
แจกใจแจกใจ เอาน้ำไหมเอาน้ำไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยถนัดเอาอยู่ครับ
ไม่ค่อยถนัดเลย
ครับผมบ่ค่อยถนัด
เอา
ชาชาชาเหลืองบ่กินกินแต่กินแต่ชาเขียวไหม
เศร้าลง เศร้าลงค่ะ
ชาหลงเหรอ พรพิไลเดียน
มันหิวนอนตามบรรยากาศมันเอาทำไม
หัวหน้าทีมไอ้มึนก็โม เออเสียงเสียงไว้เนี่ยเสียงเสียงตาเสียงตา
ตาม
เสียงตาเราไหม <laughs>
เสียงแล้วเสียงแล้ว
โอ้เอาเอา ถอดถอดถ่าไทยอยู่เนี่ย <laughs> หาคุ้มนี่ซักจักเทือบ่เนี่ย
โบค่ะมันจะบ่ค่ะ
บ่มันเป็นกินแนวใดนอ
ไม่ไม่ซักแต่ว่า
แรงมากพี่ชามันแรงมาก
กิน <laughs> กินมันแห้งบ่ ใส่เบิ่งไงบ่ดมเบิ่งดู
ค่ะ โอ้ย
ใส่เบิ่งดู ดมเบิ่งดูโอ้ยเหม็น
หนูซักอยู่
<laughs>
ไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้
มันยังค่ะ
มันยังขังแม่นบ่ ถ้าเกิดสูงถ้าเกิดก็สูงยี่สิบเซนแล้วเด้เนี่ย
โอ้ยแต่ไหน
<laughs> อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ